สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวนาปรังเสร็จแล้วนะครับสำหรับแปลงนี้ แปลงข้างๆนี่ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ เนี่ยครับหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของฟางนะครับ ซึ่งปีนี้ผมคิดว่า ถ้าจะเอารถมาอัดก็คงไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝนตกโดน2ครั้งแล้วนะครับ พวกฟางพวกนี้นะครับ มันก็จะเป็นเชื้อรา ซึ่ง พวกอัดฟางเนี่ยเขาไม่เอาครับ ดังนั้นสรุปแล้วคือว่าถ้าไม่ให้เผาเนี่ยผมก็คงต้อง รอน้ำคลองนะครับ รอน้ำเขื่อนที่เขาปล่อยมา แล้วก็ จะเอาน้ำหมักไว้นะครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะประมาณสัก เกือบ2 เดือนนะถึงจะมีน้ำนะครับ ประมาณสักเดือน ต้นเดือนกรกฎาแต่อย่างเร็วก็ประมาณ ปลายเดือนหรือว่ากลางเดือนมิถุนาครับสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นว่าภายในวันที่ 30 พฤษภาเนี่ยครับเขาก็จะมีการ หยุดในการที่จะตรวจสอบว่าพื้นที่ไหนเผานะครับ ซึ่งเกษตรกรเนี่ยถ้าเผาในช่วง ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นจนถึงวันที่ 30 พฤษภาเนี่ยจะไม่ได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของ ไร่ละ 1,000 บาทครับถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ตรวจพบเจ้าหน้าที่ตรวจเจอหรือว่าทางผู้ใหญ่บ้านไม่รับรองให้ อันนี้ก็ต้องทำใจส่วนหนึ่งครับ แต่พี่น้องเกษตรกร หลายคนก็ลักลอบจุดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า พื้นที่ไหนที่เขามีการปฏิบัติการในเรื่องของตรวจสอบเรื่องนี้อย่างเข้มข้นมากน้อยแค่ไหน แต่พื้นที่ของผมนั้นก็มี ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็มีการประชาสัมพันธ์อยู่ตลอดนะครับในช่วงของ หลังจากที่มีการเก็บเกี่ยวข้าวนาปรังเสร็จแล้วเนี่ยก็บอกว่าพี่น้องเกษตรกรอย่าเพิ่งเผานะครับ เพราะว่าถ้าเผาแล้วเจ้าหน้าที่จะมาตรวจสอบผู้ใหญ่บ้านจะไม่รับรอง ก็จะประมาณนี้นะครับมีการประชาสัมพันธ์กันมากพอสมควร หลังจากที่เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนี่ยนะครับนาแปลงนี้ผมก็คงต้องรอน้ำครับอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าต้องรอน้ำเพราะว่าถ้าจะไถเลยเนี่ยรถไถไม่ไถให้นะครับ ถ้าสภาพอย่างนี้ครับ รถไถเขาไม่ไถให้ เพราะว่ามันไถไม่เข้าเขาบอกประมาณนั้นนะครับ ถ้าจะให้ไถก็คือจะต้องจุดฟาง ถ้าไม่จุดฟางก็ต้องเอาน้ำเข้าเพื่อให้ฟางเน่าครับ ซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยมีทางเลือกครับ เพราะว่าถ้าจะเอาพวก รถอัดฟางเข้ามาเนี่ยเขาก็ไม่เอาแล้วนะครับ เพราะว่า อันเนี้ยนะครับฟางพวกนี้โดนฝนไป2ครั้งแล้วนะครับ ซึ่งฝนก็ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าพอชุ่มๆทำให้ฟางเกิดพวกเชื้อราขึ้นมานะครับเขาก็ไม่เอา ครับไอ้พวกที่เป็นรถอัดฟาง ซึ่งปีนี้ก็ถือว่า รถอัดฟางบางคันนะครับเขาก็ไปเอาฟรีครับเอาฟรีคือว่าถ้าเราให้ฟางเขาก็เอาฟรีแต่สมมติว่าถ้าเราจ้างเขา ก็อาจเป็นก้อนให้เจ้าของนาครับ ดังนั้นในเรื่องของการเผาฟางปีนี้ก็คงต้องงดนะครับ ถ้าไม่งดก็คงต้อง ลักลอบเผา ซึ่งผมคิดว่าผมจะต้องงดนะครับ แล้วก็ รอน้ำมานะครับ ถ้าน้ำมาเมื่อไหร่ก็เอาเข้าเพื่อที่จะให้ฟางนั้นเน่าได้นะครับ ตอนนี้ มันก็มีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสีย ผลดีก็คือว่าถ้าไม่เผาฟางเนี่ยเราจะได้ปุ๋ยเพิ่มแล้วก็ ไม่ทำลายหน้าดิน แต่ถ้าผลเสียคือว่าเราจะทำนาช้าลงครับ เช่น นาปีนี่ถ้าผมทำช่วงนี้นะครับ ถ้ามีการเผาฟางเนี่ยผมอาจจะ หว่านแห้งไปเลยก็ได้นะครับหรือว่าถ้ารอน้ำมาก็ทำได้เลยแต่ถ้าไม่เผาเนี่ย รอน้ำมาก็ต้องมีการแช่พวกเศษฟางอีกครับก็ต้องเสียระยะเวลาไปอีกสักพักหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎหมายก็ยินดีปฏิบัติตามแต่หลายพื้นที่ก็คงรอไม่ไหวนะครับในหลายพื้นที่ผมก็เห็น ในส่วนของชาวนาเขาก็เผากันอยู่ครับแต่ไม่รู้ว่า ทางผู้ใหญ่บ้านทางตำรวจหรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นเขาจับกุมจับปรับหรือไม่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเนี่ยในส่วนนี้ก็ มาเล่าปัญหาของการไม่เผาฟางให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ฟังนะครับมันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในส่วนของการไม่เผาฟางครับถ้าเผาฟางเราก็ได้ทำนาเร็วแต่ถ้าไม่เผาเราก็ต้องรอนะครับสมมติว่าถ้าไม่มีน้ำเนี่ย ก็ต้องรอน้ำเข้าแต่ถ้ามีน้ำก็น้ำเข้าได้เลยแล้วก็ให้ฟางข้าวนั้นมีการเน่าขึ้นมาแล้วก็ค่อยเอารถลงตีดินครับส่วนนี้ ปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับพี่น้องเกษตรกรถามว่าใจสู้ไหม ก็ทำเหมือนเดิมนะครับไม่มีการว่าไม่ทำหรือขาดทุนแล้วเราไม่ทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรของเราก็ จะประมาณนี้นะครับเวลาที่ ใครก็ตามนะครับที่บอกว่าทำนาแล้วไม่เอาแล้วสุดท้ายเราก็ทำเหมือนเดิมเพราะถ้าไม่ทำแล้ว มันมีภาระหลายอย่างที่เราต้องรับผิดชอบเช่นส่งลูกเรียนส่งหนี้สินค่างวดรถ ค่าใช้จ่ายประจำในบ้านโอ้เยอะแยะครับในส่วนนี้ ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยถ้าจะเลิกทำนามันก็คงเป็นไปได้ยากแต่ถามว่าถ้าเลิกอาชีพทำนาแล้วไปทำอาชีพอื่นเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับในบางพื้นที่ที่เหมาะสมในการที่จะปลูกพืชอย่างอื่นเนี่ย เราก็สามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้แต่ถ้าจะให้บอกว่าเลิกทำนาเลิกอาชีพการเกษตรเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นไปได้ยากถ้าสมมติว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เขาก็มีความรู้ความสามารถมีความสามารถในเรื่องของดิจิตอลหรือว่าความสามารถต่างๆ ที่เขามีที่เขาร่ำเรียนมาเนี่ยอาจจะ ไม่ทำอาชีพเกษตรหรือว่าทำอาชีพเกษตรในรูปแบบอื่นนะครับรูปแบบผสมผสานรูปแบบโคกหนองนา หรือว่าปลูกพืชอย่างอื่นที่มันตามกระแสเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำได้ แต่เกษตรกรที่ทำนาทำไร่มาตั้งแต่สมัยดั้งเดิม จนแก่เหมือนผมเนี่ยครับก็ถ้ามีการปรับเปลี่ยนก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับ อายุแล้วก็ความรู้ความสามารถของตัวเองครับดังนั้น เกษตรหลายอย่างครับที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นแต่ก่อนเนี่ยเราเผาฟางได้เป็นปกติปีนี้ก็เผาฟางไม่ได้หรือบางพื้นที่ก็ลักลอบเผาอันนี้ก็แล้วแต่บางพื้นที่นะครับแต่สำหรับพื้นที่ของผมนั้น กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นเขาก็กำชับมาพอสมควรครับว่าอย่าเพิ่งเผานะถ้าเผาแล้ว เงินชดเชยต่างๆก็อาจจะไม่ได้ แล้วก็สิทธิต่างๆของรัฐบาลที่จะให้นั้น มันก็คงจะไม่ได้นะครับในส่วนนี้สำหรับสิทธิทางการเกษตรหลายคนก็บอกว่าเผาไปเถอะ จะได้ไม่ได้ไม่เกี่ยวข้องกันเพราะว่ารัฐบาลทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้มีความ เพราะว่ารัฐบาลทุกวันนี้ก็ไม่ได้ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ มากสักเท่าไหร่ แย่งชิงอำนาจกันจนเคยตัว จนพี่น้องประชาชนเดือดร้อน อันนี้มันก็เป็นเรื่องจริงครับว่าที่รัฐบาลทุกวันเนี่ยไม่ค่อยที่จะให้ความสนใจพี่น้องเกษตรกรเหมือนแต่ก่อน เพราะว่ารัฐบาลก็มีปัญหา เงินของประเทศก็มีปัญหา เศรษฐกิจก็มีปัญหา สุดท้ายปัจจุบันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนครับ ช่วยเหลือยังไงก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปในหลายคลิปแล้วนะครับ ว่าเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือว่าเปลี่ยนแปลงแนวคิดวิธีการทำว่าจะทำยังไงให้มันดีขึ้นกว่าเดิม หรือว่าฉีกแนวไปแล้วก็เราอยู่รอด อันนี้คือการปรับตัวของพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับ แต่ถามว่าพอปรับตัวแล้วอาชีพทำนาอาชีพทำสวนทำไร่ยังทำเหมือนเดิมไหม ผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรเกือบ 100% ครับ บางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ แต่บางคนเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนครับ ยังทำนายังทำสวนทำไร่เหมือนเดิม อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรแต่ละคนนั้นก็จะต้องมีการปรับให้เข้ากับสภาพแวดล้อมหรือว่าความสามารถของตัวเอง ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรปีนี้นะครับ ไม่ว่าข้าวจะขึ้นราคา หรือว่าราคาลดลง มันสำปะหลังจะราคาไม่ดีแค่ไหน เราก็ยังทำเหมือนเดิม แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือว่าเราจะมีการคาดการณ์หรือว่าเรามีประสบการณ์เรียนรู้เพิ่มมากขึ้น ทำให้เราคิดแล้วก็วางแผนได้ดีขึ้น สำหรับผมคิดว่ามันจะเป็นข้อดีนะครับ ในส่วนที่เราไม่เผาฟางสินค้าเกษตรราคาตกต่ำเนี่ย มันก็เป็นข้อดีที่เราจะได้ปรับตัว ยังไงก็ตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกร แล้วก็ตัวผมเองครับ ให้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ ในปีนี้ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรราคาตกต่ำ รัฐบาลให้การช่วยเหลือไม่เต็มที่ แล้วสุดท้ายพี่น้องเกษตรกร บางคนก็ขาดทุน บางคนก็เพียงแค่ได้ทุน แต่ยังไงก็ตามนะครับ เราก็ต้องสู้ปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ สุดท้ายเราจะรอดไปด้วยกันครับ